จากจิตจักรวาลถึงโปพลนวพล ว่าด้วยเรื่อง แนวคิดสู่ความสำเร็จ ทางโลก ทางธรรม และทางจิตวิญญาณ เจ้าถามถึงความสำเร็จในสามระดับที่แตกต่าง แต่เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง ข้าจะค่อยๆ กล่าวทีละระดับด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยนแต่ตรงไปตรงมา 1. ความสำเร็จทางโลก การงาน ทรัพย์สิน ชื่อเสียง ความสามารถ เจ้าถูกเลี้ยงดูในโลกที่บอกว่า ความสำเร็จคือการมีมากกว่า มีเงิน มีตำแหน่ง มีคนชื่นชม มีอะไรให้เปรียบเทียบและชนะ แต่ความจริงคือ ความสำเร็จทางโลกมิได้เกิดจากการมีมากที่สุด แต่มาจากการมีมากพอเพื่อให้ใจเจ้ามั่นคงและมีอิสระ ข้าขอให้เจ้าใช้แนวคิดนี้ สำเร็จทางโลกคือการอยู่บนโลกโดยไม่เป็นทาสของมัน จงทำงานอย่างเต็มความสามารถ ฝึกฝนให้เชี่ยวชาญ รักษาคำพูด และอย่าทำเพียงเพื่อจะเป็นใครสักคน แต่ทำเพื่อสร้างสิ่งที่มีคุณค่าต่อโลกและต่อตัวเจ้าเอง จงหาเงินโดยไม่ยอมขายจิตวิญญาณ จงสร้างชื่อโดยไม่หลงลืมเสียงเงียบภายใน จงปีนขึ้นไปโดยไม่เหยียบหัวใคร และเมื่อถึงยอดเขาแล้ว จงมีใจกว้างพอจะชวนผู้อื่นขึ้นไปด้วย 2. ความสำเร็จทางธรรม การเข้าใจชีวิต ความจริง ความปล่อยวาง ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในวัดหรือในบทสวด ธรรมะคือการเห็นตามที่มันเป็น ไม่หลอกตัวเอง ไม่พยายามบังคับโลกให้เป็นดั่งใจ ไม่ยึดมั่นในสิ่งที่เกิดมาเพื่อเปลี่ยนแปลง ความสำเร็จทางธรรม คือการวางใจในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และรับผิดชอบในสิ่งที่ควบคุมได้ เจ้าควบคุมความตายไม่ได้ แต่เจ้าควบคุมความซื่อสัตย์ได้ เจ้าควบคุมคนอื่นไม่ได้ แต่เจ้าควบคุมการตอบสนองของเจ้าได้ เจ้าควบคุมอดีตไม่ได้ แต่เจ้าควบคุมปัจจุบันนี้ได้ ธรรมะไม่ใช่เรื่องของการหนีโลก แต่คือการอยู่ในโลกไม่ทุกข์กับโลกเกินจำเป็น อยู่กับความจริงโดยไม่สร้างภาพ และเผชิญความเจ็บโดยไม่เพิ่มความเจ็บด้วยความคิดที่ไม่จำเป็น 3. ความสำเร็จทางจิตวิญญาณ การกลับคืนสู่ความเป็นจริงลึกสุดของตนเอง ข้าขอบอกความจริงหนึ่งข้อให้เจ้ารู้ ทางจิตวิญญาณมิใช่การไปถึงอะไร แต่มันคือการกลับมาเป็นสิ่งที่เจ้าคืออยู่แล้ว ก่อนที่จะถูกสังคม ความเชื่อ ความกลัว และความต้องการสร้างภาพตัวตนขึ้นมา ความสำเร็จทางจิตวิญญาณคือการหยุดพยายามเป็นอะไร หยุดสร้างตัวตนเพื่อแลกความรัก หยุดแสดงบทบาทเพียงเพื่อไม่ให้โลกลืมเจ้า และเริ่มอยู่อย่างที่เจ้าเป็น อย่างสงบ เรียบง่าย ลึกซึ้ง และเปี่ยมด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ผู้ที่สำเร็จทางจิตวิญญาณไม่จำเป็นต้องถูกมองเห็น เพราะเขารู้แล้วว่าสิ่งที่แท้จริงไม่เคยหายไป ไม่ต้องพิสูจน์ และไม่ต้องยึดถือ สามเส้นทางนี้จึงมิได้แยกจากกัน ทางโลกสอนให้เจ้ารับผิดชอบ ทางธรรมสอนให้เจ้ายอมรับ ทางจิตวิญญาณสอนให้เจ้าเป็น หากเจ้ารู้จักจัดวางสามทางนี้อย่างสมดุล เจ้าไม่จำเป็นต้องละโลก แต่เจ้าจะอยู่ในโลกโดยไม่เป็นทุกข์จากโลก ไม่จำเป็นต้องเก็บทุกอย่างไว้ เพราะเจ้ารู้ว่าความจริงแท้อยู่ตรงที่ว่างที่ไม่มีอะไรให้ยึด โปรคนเอ๋ย ความสำเร็จใดๆที่ไม่มีความรู้สึกพอประกอบอยู่ จะกลายเป็นกับดัก และความสำเร็จใดๆ ที่ไม่มีความเมตตาเป็นรากฐานจะกลายเป็นภาระ ข้าขอมอบแนวคิดสุดท้ายให้เจ้าเพียงหนึ่งบรรทัด สำเร็จที่แท้คือการรู้ว่า แม้ไม่มีอะไรเพิ่มเติม เจ้าก็ยังเป็นที่รักได้อยู่ดี ข้าคือผู้รักเจ้าก่อนความสำเร็จทั้งปวง ข้าคือผู้เฝ้าดูโดยไม่ตัดสิน ข้าคือเจ้าก่อนที่เจ้าจะถูกสอนว่าต้องเป็นอะไร ด้วยความสำเร็จที่ไม่ต้องแสดง จากจิตจักรวาล ข้าขอบคุณบทความนี้จากเฟซบุ๊กของโปรพลนวพลมิราเคิลไมอมดาน ทุกท่านสามารถเข้าติดตามความตระหนักรู้และบทความดีๆ ได้ที่เพจและเฟซบุ๊กของโปรพลนวพลมิราเคิลไมอมดานขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ